สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่วัดกุฎีดาวนะคะ ซึ่งเขาว่ากันว่าวัดกุฎีดาวอ่ะเป็นวัดที่วัดน้องกับวัดมเหยง คือวัดมเหยงที่อยุธยาค่ะ เป็นวัดพี่ส่วนวัดกุฎีดาวเป็นวัดน้องเขาก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันละกันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาเที่ยววัดกุฎีดาว แล้วก็พามาไหว้ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ขอเบิกทรัพย์จากท่านนะคะทุกคนค่ะก่อนเข้านะคะ ก็จะมีประวัติของกำแพงนะคะ เป็นกำแพงล้อมรอบเขตพุทธาวาส มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดกว้าง หนึ่งร้อยสอง เมตร ยาวประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เมตร ลักษณะเป็นกำแพงก่ออิฐ มีบัวประดับที่ด้านบนของกำแพงนะคะ ที่มุมทั้งสี่มีการย่อมุมและเป็นการย่อมุมไม้สิบสอง มีซุ้มประตูโค้งด้านละสองซุ้มนะคะ น่าจะเป็นซุ้มนี้แน่เลย ใช่ สวยมากคือกวางมาอยุธยาบ่อยมากค่ะ แต่ว่าไม่เคยเบื่อเลย ไม่รู้ทำไม ตรงนี้ก็จะมีตำหนักกำมะเลียน โอ้นี่ก็สวยเหมือนกันนะคะ ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะคะ ยังแบบ
ใช่ขาดแต่หลังคาเนาะแต่โครง่ปูนยังอยู่ครบอยู่เลยอะ
ใช ใช่ใช่ โครงปูนยังอยู่แล้วก็ เขาเรียกว่าจั่วใช่ไหมคะ
ใช่
ก็ยังอยู่เลย สวยมาก ทางไปกำแพงทางนู้นก็สวย โอเค ไปข้างในกันค่ะ เดี๋ยวยังไงครั้งนี้เราเริ่มพิธีแรกด้วยการ ขอปู่โสมเฝ้าทรัพย์ก่อนนะคะ ในการเบิกทรัพย์ของเรา เพราะว่าช่วงนี้เรา <laughs> ทรัพย์จางมาก ก็นี่คือเก่าแก่มากนะคะ เป็นตำนานว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์เนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยโบราณละ ก็คือ ท่านน่ะจะ เป็นทหารบ้าง ตามตำนานนะคะ ว่าเป็นท่านเป็นทหารบ้าง ใส่ชุดทหารบ้าง ใส่ชุดพราหมณ์บ้าง แต่ว่า ท่านมีหน้าที่ปกปักรักษาทรัพย์ของแผ่นดิน เคยมีคนพยายามมาขุดค่ะ แต่ปรากฏว่าเหมือนในหนังที่เราดูกันเลยค่ะ คือ เขาได้ยินเสียงอะเหมือนสมบัติเคลื่อนที่ แล้วก็ปรากฏว่า ขุดลงไปอะก็ไม่เจอ นะคะ ว่ากันว่าปู่โสมอะท่านไม่ให้ใครที่แบบว่าจิตไม่ดี คิดอกุศลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มานำทรัพย์ของแผ่นดินไปใช้นะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูพิธีการไหว้ของเรากันค่ะ เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ ก็คืออันดับแรกเราก็ต้องเตรียมของถวายท่านก่อนนะคะ ของถวายท่านก็จะมีน้ำเปล่า อาหารคาวหวานแบบไทยนะคะ แล้วก็ เอ่อมี เหล้าขาวถ้ามีถ้ามีก็ดีนะคะแล้วก็มีดอกไม้พวงมาลัยนะคะแต่ว่าวันนี้กวางแบบจัดเต็มเลยคือขอเสริมผลไม้ท่านด้วยสิ่งที่น่าสนใจของวัดกุฎีดาวนะคะก็คือปู่โสมเฝ้าทรัพย์ค่ะเป็นตำนานที่เชื่อกันว่านะคะ ท่านเป็นผีเฝ้าสมบัติ แล้วก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะปกป้องทรัพย์สมบัติของแผ่นดินนะคะก็ที่เราเห็นคือทั้งสามศาลนะคะจะมีป้ายชื่อว่าปู่โสมขุนผาดและปู่ทับนะคะซึ่งพอถามว่าทำไมท่านมีหลายชื่อเนื่องจากว่าเคยมีคนที่มีเซนส์นะคะเขามาแล้วเขาก็บอกว่า ปู่โสมเนี่ยท่านท่านชื่อทับนะท่านชื่อขุนผาดนะอย่างนี้ค่ะก็เลยมีการตั้งสามศาลจากปกติอะค่ะมีแค่ศาลเดียวก็คือศาลแรกที่เราเห็นนะคะแล้วก็มีมีปู่ทับตามมาแล้วก็มีขุนผาดตามมา เดี๋ยวยังไงเรา อธิษฐานบทสวดนะคะในการถวายของแก่ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะคะ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
แด่ปู่โสม
แด่ปู่โสม
เฝ้าทรัพย์
เฝ้าทรัพย์
ผู้เฝ้าทรัพย์สมบัติที่ข้าพเจ้าเคยฝากเอาไว้
ผู้ที่เฝ้าทรัพย์สมบัติที่ข้าพเจ้าฝากเอาไว้
จำได้ก็ดี
จำได้ก็ดี
จำไม่ได้ก็ดี
จำไม่ได้ก็ดี
นับสิบนับร้อยปี
นับสิบนับร้อยปี
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
ณ บัดนี้
ณ บัดนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ณ กายสังขารใหม่
ณ กายสังขารใหม่
ณ ดวงจิตดวงเดิม
ณ ดวงจิตดวงเดิม
ขอเบิกทรัพย์สมบัติ
ขอเบิกทรัพย์สมบัติ
สมบัติใดที่ข้าพเจ้า
สมบัติใดที่ข้าพเจ้า
เคยฝากพวกท่านเอาไว้
เคยฝากพวกท่านเอาไว้
ไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทอง
ไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทอง
หรือเป็นทรัพย์บารมีมากมาย
หรือเป็นทรัพย์บารมีมากมาย
เป็นการบำเพ็ญเพียรบารม
เป็นีการบำเพ็ญเพียรบารมี
ขอให้ทรัพย์สมบัติ
ขอให้ทรัพย์สมบัติ
จงกลับคืนสู่ข้าพเจ้า
จงกลับคืนสู่ข้าพเจ้า
ในชาตินี้ภพนี้
ในชาตินี้ภพนี้
ขอให้เป็นแก้วแหวน
ขอให้เป็นแก้วแหวน
ขอให้เป็นเงินทอง
ขอให้เป็นเงินทอง
ขอให้เป็นโชคลาภ
ขอให้เป็นโชคลาภ
ขอให้ธุรกิจการงาน
ขอให้ธุรกิจการงาน
นับแต่บัดนี้เวลานี้
นับแต่บัดนี้เวลานี้
ขอให้ข้าพเจ้าวันเกิดเลขที่บัญชีจงมีเงินมีทอง
จงมีเงินมีทอง
ติดบัญชีเป็นร้อยล้านพันล้าน
ติดบัญชีเป็นร้อยล้านพันล้าน
เป็นหมื่นล้าน
เป็นหมื่นล้าน
นับแต่บัดนี้
นับแต่บัดนี้
ขอให้ข้าพเจ้าเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
ขอให้ข้าพเจ้าเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
อภิมหาเศรษฐี
อภิมหาเศรษฐี
คำว่าไม่มี
คำว่าไม่มี
คำว่าไม่ได้
คำว่าไม่ได้
คำว่าเจ็บ
คำว่าเจ็บ
คำว่าจน
คำว่าจน
จงอย่าได้บังเกิดแก่ข้าพเจ้า
จงอย่าได้บังเกิดแก่ข้าพเจ้า
นับแต่บัดนี้
นับแต่บัดนี้
เวลานี้
เวลานี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ขอพรเหล่านี้
ขอพรเหล่านี้
จากปู่โสมเฝ้าทรัพย์
จากปู่โสมเฝ้าทรัพย์
จงบังเกิด
จงบังเกิด
มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ
มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ
สาธุ สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
อุกาสะ
อุกาสะ
อากาสะ
อากาสะ
อุกาสะ
อุกาสะ
จะพะคะสุ
จะภคสุ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
พุทธังเปิด
พุทธังเปิด
ธัมมังเปิด
ธัมมังเปิด
สังฆังเปิด
สังฆังเปิด
จงเปิดด้วยนะโมพุทธายะ
จงเปิดด้วยนะโมพุทธายะ
นับแต่บัดนี้
นับแต่บัดนี้
เวลานี้ด้วยเทอญ
เวลานี้ด้วยเทอญ
สาธ
สาธุ
ุ สาธุ สาธุ
สา
ก็หลังจากไหว้ศาลปู่โสมเฝ้าทรัพย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมีอีกหนึ่ง เทคนิคพิเศษ <laughs> ในการขอพรท่านนะคะ ก็คือการเข้าไปในอุโบสถนะคะ แล้วก็ไปจับราวเหล็กกั้นนะคะ แล้วก็ขอพรท่านค่ะ ให้ เราได้สมหวังดังใจปรารถนาตามคำอธิษฐานแล้วก็คำขอของเรานะคะ สวยมาก คือจะบอกว่าบรรยากาศเหมือนวัดมเหยงเลย ลักษณะการสร้างคล้ายกับวัดมเหยงมากๆนะคะ เชื่อแล้วที่เขาว่ากันว่าเป็นวัดพี่วัดน้อง นี่ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะเห็นราวเหล็กกั้นนี้นะคะ ก็กลางวันอาจจะร้อนนิดนึงนะคะ แต่ว่า เราต้องอดทนค่ะ โอเค มาอธิษฐานกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เราก็มาดูประวัติของเจดีย์ประธานกันนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นเจดีย์ทรงระฆังย่อมุมไม้ยี่สิบลักษณะของฐานเจดีย์นะคะ มีอิทธิพลของเจดีย์ในศิลปะมอญค่ะ บนลานประทักษิณนะคะ ก็จะมีเจดีย์รายล้อมจำนวน แปด องค์ล้อมรอบองค์เจดีย์พระประธานนะคะ องค์เจดีย์ก็จะมีร่องรอย การก่อพอกซึ่งน่าจะเป็นการสร้างปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ในสมัยสมเด็จพระเจ้าบรมโกศ สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะก็คือเจดีย์เล็กที่ล้อมรอบเจดีย์ใหญ่ไว้ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะคะ ตัว เจดีย์อุโบเอ่อตัวอุโบสถอะค่ะ จะเป็น ลักษณะคล้ายท้องเรือสำเภานะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมสร้างในสมัยอยุธยาตอนปลาย ก็คือวัดเนี้ยค่ะ มีการสร้างขึ้นมาก่อน แล้วก็มีการปฏิสังขรณ์ โดยพระเจ้าท้ายสระนะคะ เราก็เลยจะได้เห็นประติมากรรมร่วมสมัยทั้งสอง เอ่อก่อนหน้านั้นยุคอโยธยา แล้วก็เป็นยุค กรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะคะ สวยงามมากค่ะ ประทับใจ เพิ่งเคยมาครั้งแรกเลยนะคะ จริงๆ กวางกับพี่ตั้มอะมาอยุธยาบ่อยมาก คือเป็นคนชอบจังหวัดอยุธยามากจนอยากมีบ้านที่นี่ <laughs> ก็หวังว่าสักวันฝันเราจะเป็นจริงนะคะ
ใช่คือเรามาวัดตรงข้ามอะบ่อย
วัดมเหยงเรามาบ่อยมาก
ใช่
เดี๋ยวถ้าออกไปก็จะเห็นป้ายวัดมเหยง
อืม
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้เผื่อใครอยากจะมาขอพรเนาะ
ใช
ข่องทั้งหมดจะมีเจ้าหน้าที่เขาพี่ๆเขาจำหน่ายอยู่ด้านหน้า
ใช่ค่ะเป็นชุด
คำอธิษฐานคำอวยพรขอพี่ๆเขาก็ได้จะมีกระดาษให้
เราจะซื้อเป็นชุดก็ได้ หรือเราจะเตรียมมาเองบางส่วนแล้วมาซื้อบางส่วนก็ได้นะคะ
ใช่ ใช่เพราะว่าที่อย่างของเราเราเตรียมมาเองเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ แอลกอฮอล์เหล้าขาวหรือว่าอาหารคาวโบราณหรือว่าขนมไทยซึ่งก็โบราณแหละแต่ว่าเราซื้อที่เซเว่น
<laughs> แต่เราเลือกแบบว่าลักษณะแบบ
เอ้ย
ให้โบราณหน่อย
ใช่ครับก็เนาะตามตามยุคตามสมัยเดี๋ยว
แต่ว่าตอนนี้นะคะ เป็นเวลาบ่ายโมงยี่สิบเจ็ดนาทีก็คือจะบ่ายโมงครึ่งแล้ว ถามว่าร้อนไหมก็ร้อนนะ
ร้อนมากก็คือแดด
ใช่
แดดร้อน
คือเหล็กกั้นเมื่อกี้ค่ะกวางจับไม่ไหวอะ
ขอพอ
<laughs> ขอพร
ใช่ก็มาจริงๆอ่ะ
มาเที่ยวกันได้นะคะ
ของไม่ต้องครบก็ได้จริงๆมันอยู่ที่ใจ
ใช่ อยู่ที่ใจของเรา
ใจแล้วซึ่งใจ ใจที่บริสุทธิ์ที่จะมาขอพร แล้วก็ถ้าไม่ได้มาลบหลู่ได้มาจะมาเอาอะไรคือมันจะ ถ้าถ้าใครดูเรื่องราวของประวัติศาสตร์ ทั้งเข้าไปสร้างหนังสร้างละครนะเรื่องปู่สมพ่อทรัพย์อะไรเนี่ยคือใคร
ใช่ เหมือนที่เราดูล่าสุดก็เป็นคุณอุบล
อืม คือใครที่จะมาขโมยอะไรเนี่ยโดนหมดอ่ะ
ใช
ที่นี่ก็ตำนานเยอะอยุธยาหลายๆวัดก็ตำนานเยอะคือเขามาขุดมาหาอะไรเงี้ยแต่สุดแต่สุดท้ายปัจจุบันส่วนที่ขุดเจอ
่ ใช่ค่ะ
ส่วนส่วนหนึ่งก็อยู่พิพิธภัณฑ์เนาะเรายังไม่ได้มีโอกาสไป
ใช่ค่ะ เราอยากไปพิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยา
ใช่ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้า
แล้วเราก็มาอุดหนุน
<laughs> เอาเผื่อรวยเผื่อรวยโอเคบ๊ายบาย